สวัสดีครับ ช่องวิถีมานะ วันนี้ ผมพามาเพาะเมล็ดยางเหียงนะครับ หรือ หรือต้นซาดนะครับ ภาษาอีสานเรียกต้นซาด พอดีผมได้เมล็ดมา มีคนส่งมาให้นะครับ จำนวน ยี่สิบ เมล็ดนะครับ เมล็ดยางเหียงนะครับ เขาจะเป็น กลมๆนะครับ แล้วก็มีปีก นะครับ ปีกใหญ่ๆ อันนี้พร้อมเพาะแล้วนะครับ เขามีรากเตรียมออกมาแล้ว วิธีการเพาะนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเห็นรากเขาออกมาอย่างนี้นะครับ เรามาจิ้ม ลงถุงได้เลยนะครับ โดยการเอารากเขา ลงถุงนะครับ วางแค่ครึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวรากเขาจะ ลงไปดินเองนะครับผม อันนี้มี ที่ออกรากแล้ว อ่า เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จิ้มลงเลยนะครับ จิ้มลงไป เนี่ยครับ จิ้มลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรากเขาจะลง ส่วนเมล็ด ที่ยัง รากไม่ออกนะครับ ผมแช่น้ำไว้แล้วนะครับ หนึ่งคืน แล้วเราก็มาบ่มต่อนะครับ วางอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมมีขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวที่ใช้ตอนนะครับ ผมก็มาหมกไว้อย่างเงี้ย แล้วเราก็คอยมาดูนะครับ อ่า อันนี้มีรากแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ผมจิ้มลงไปอีก จิ้มลงไปเลยนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ เนี่ยครับ ยางเหียงก็เป็นไม้วงยาง อีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกนะครับ ผมเคยเพาะ หลากหลายร้อยต้นเลยนะครับ แต่ว่าเอามาปลูกแล้วก็ไม่รอด ปีนี้ลองใหม่ครับ อันนี้ได้มา ยี่สิบ เมล็ด ไว้จะมาบ่มไว้นะครับ บ่มไว้ วันแล้วก็เราพยายามมาดูนะครับ วันสองวันครั้งก็ได้นะครับ เมื่อเห็นรากเขาโผล่สีขาวๆแบบเมื่อกี้ เราก็สามารถเอามาจิ้มลงถุงได้เลยนะครับ ต้องมาคอยดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอา ขุยมะพร้าว โปะอีกรอบนะครับ ปกติเขาร่วงลงมานะครับ ถ้ามีความชื้นรากเขาก็จะเตรียมแทงเลยนะครับ ตอนนี้ผมปิดไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่ผมเพาะไว้แล้วนะครับ ต้นที่เพาะมาแล้วเป็นปีนะครับ เดี๋ยวนะครับ เอ่อ น่าจะอยู่แถวๆนี้แล้ว ต้นไม่มั่นใจว่าต้นนี้ใช่หรือเปล่า ครับพอดีต้น อันนี้มีอ้อเห็นแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้ดู ต้นที่เพาะไว้ปีที่แล้ว นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ ปีหนึ่งแล้วนะครับ ได้แค่นี้ นี่ครับเมล็ดเขายังอยู่อยู่เลย นี่ครับ ครับ นี่ครับเมล็ดเขา ยางเหียงนะครับ อันนี้รังนะครับ ผมเพาะไว้ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก ปีนี้จะโละปลูกเคลียร์ปลูกให้หมดนะครับ มีพยอม มีลัง มีเต็ง มียางเหียงนะครับ ครับ ช่วยกันปลูกไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้ ผมกะจะให้ครบสักเก้าชนิด ไม้วงยาง สำหรับวันนี้พามาเพาะยางเหียงนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องวิถีมานะ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องวิถีมานะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ